แน่นอนครับด้านล่างนี้คือบทบรรยายสำหรับวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 1,500 คำเกี่ยวกับฟีเจอร์ของ 2026 BMW M3 โดยเริ่มต้นด้วยการต้อนรับจากช่องคาอัปเดตและจบด้วยการชวนกดติดตามโดยไม่มีเครื่องหมายคำพูดไม่มีหัวข้อไม่มีหมายเหตุใช้ภาษาไทยทั้งหมดตามที่คุณต้องการ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคาอัปเดตแหล่งรวมข้อมูลข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์ในตำนานอีกรุ่นหนึ่งจากค่ายใบพัดฟ้าขาว BMW กับ BMW M3 ปี 2026 ซึ่งในปีนี้ถือเป็นการพัฒนาครั้งสำคัญของซีรีส์ M ที่ผสมผสานความแรงอย่างเป็นธรรมชาติของเครื่องยนต์กับเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ตอบโจทย์การขับขี่ทั้งในสนามแข่งและบนท้องถนนทั่วไป BMW M3 ปี 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่ยังคงความเฉียบคมตามแบบฉบับ M แต่มีความทันสมัยและสปอร์ตยิ่งขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบ Vertical Kidney Grille ยังคงอยู่แต่ได้รับการปรับให้เข้ารูปกับกันชนหน้าที่มีช่องดักอากาศขนาดใหญ่เพื่อช่วยในการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ที่มีสมรรถนะสูง ไฟหน้าแบบ LED slim พร้อมระบบ Adaptive Matrix ทำให้รูปลักษณ์ด้านหน้าของรถดูดุดันแต่ก็มีความหรูหราในเวลาเดียวกัน ล้ออัลลอยแบบ forged น้ำหนักเบาขนาด 19 นิ้วด้านหน้า และ 20 นิ้วด้านหลังพร้อมยางสมรรถนะสูงจากมิชลินไพลอตสปอร์ต 5S ช่วยให้การยึดเกาะถนนแน่นหนึบในทุกโค้ง ตัวรถมีความกว้างที่เพิ่มขึ้นเพื่อเพิ่มเสถียรภาพในการเข้าโค้งและการขับขี่ด้วยความเร็วสูง โครงสร้างตัวถังมีการใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เสริมในหอลายจุดรวมถึงหลังคาเพื่อช่วยลดน้ำหนักและลดจุดศูนย์ถ่วงของรถให้อยู่ต่ำที่สุด ภายในห้องโดยสารของ M3 2026 ถูกออกแบบใหม่ให้มีความหรูหราและเป็นสปอร์ตในเวลาเดียวกัน โดยเน้นการใช้งานที่รองรับทั้งสนามแข่งและการขับขี่ในชีวิตประจำวัน เบาะนั่ง M Carbon Bucket Seat ที่หุ้มด้วยหนังเมริโนอย่างประณีตสามารถปรับได้หลากหลายทิศทางและยังเบากว่ารุ่นมาตรฐานหลายกิโลกรัม หน้าจอขนาด 14.9 นิ้วทำหน้าที่เป็นทั้งมาตรวัดและศูนย์ควบคุมระบบต่างๆผ่านระบบ iDrive 9 ใหม่ล่าสุดซึ่งรองรับการสั่งงานด้วยเสียงและระบบสัมผัสที่ลื่นไหล พวงมาลัยแบบ M Steering Wheel พร้อม Paddle Shift และปุ่ม M1 M2 ช่วยให้สามารถตั้งค่าการขับขี่ได้ตามความต้องการ ระบบปรับอากาศแบบ 3 โซนอัตโนมัติระบบเสียง Harman Kardon ระดับพรีเมียม และระบบ Ambient Light ปรับเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ช่วยให้การเดินทางใน M3 คันนี้เป็นประสบการณ์ที่เหนือระดับและไม่เหมือนใคร แม้ว่า M3 จะเน้นความแรงเป็นหลักแต่ก็ไม่ได้ละเลยเรื่องของความสะดวกสบายเลยแม้แต่น้อย ในด้านสมรรถนะ M3 ปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินแบบ 6 สูบเรียงขนาด 3.0 ลิตร TW TwinPower Turbo ให้กำลังสูงสุดถึง 543 แรงม้าและแรงบิด 650 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ 3.4 วินาทีถือว่าเร็วสุดในกลุ่มรถซีดานสมรรถนะสูง ระบบส่งกำลังเป็นแบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดจาก ZF ที่ตอบสนองได้ฉับไวสามารถเลือกขับเคลื่อนล้อหลังแบบ RWD หรือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ xDrive ที่ปรับการกระจายแรงบิดได้อัตโนมัติตามสภาพถนน BMW ยังให้ความสำคัญกับระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive M Suspension ที่สามารถปรับระดับความแข็งอ่อนของโช้คอัพตามโหมดการขับขี่ที่เลือกได้ไม่ว่าจะเป็น Comfort Sport หรือ Track ระบบเบรกแบบ M Compound Brake ที่มีขนาดใหญ่และระบายความร้อนได้ดีเยี่ยมช่วยให้การหยุดรถในความเร็วสูงเป็นไปอย่างมั่นใจและปลอดภัย ในด้านความปลอดภัย M3 ปี 2026 ก็จัดเต็มด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ระดับสูง เช่นระบบ Active Cruise Control ที่สามารถเบรกและเร่งตามรถคันหน้า ระบบ Lane Keeping Assist ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบกล้อง 360 องศาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคัน และระบบ Auto Parking ที่ช่วยให้จอดรถได้สะดวกแม้ในพื้นที่แคบ อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของ BMW M3 รุ่นใหม่นี้คือระบบ BMW M Drift Analyzer ซึ่งสามารถบันทึกข้อมูลการดริฟต์ของผู้ขับได้ทั้งมุมองศา ระยะเวลาและความเร็วเพื่อให้นักขับสามารถพัฒนาฝีมือได้แบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน BMW M Lap Timer เพื่อดูข้อมูลต่างๆ ขององค์การขับขี่บนสนามแข่งได้อีกด้วย ระบบ telematics แบบใหม่ของ BMW ยังสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน OTA และสามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ของรถผ่านสมาร์ทโฟนได้เช่นการล็อกประตูการสตาร์ทรถการปรับอุณหภูมิห้องโดยสารล่วงหน้า รวมถึงระบบ digital key ที่สามารถแชร์การใช้งานรถให้ผู้อื่นผ่านสมาร์ทโฟนได้อย่างปลอดภัย M3 2026 ยังมีเวอร์ชั่นพิเศษสำหรับตลาดบางประเทศในชื่อ M3 CS ที่จะมาพร้อมชุดแต่งเฉพาะรุ่นใช้วัสดุน้ำหนักเบาเป็นพิเศษ เพิ่มแรงม้าและปรับจูนช่วงล่างใหม่สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบฮาร์ดคอร์ส่วนเวอร์ชัน Touring หรือ M3 Wagon ก็ยังคงอยู่เพื่อเอาใจคนที่ต้องการสมรรถนะระดับ M แต่ก็ยังต้องการพื้นที่ใช้สอยสำหรับครอบครัวหรือสัมภาระ ในแง่ของความคุ้มค่า BMW M3 ปี 2026 นั้นเรียกได้ว่าเป็นรถซีดานสมรรถนะสูงที่ครบเครื่องทั้งในด้านการออกแบบ เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัยอีกทั้งยังสามารถใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่แค่รถสำหรับสนามแข่งเท่านั้น สำหรับใครที่กำลังมองหารถที่มีความแรงแบบดิบๆ แต่ก็ยังมีความหรูหราในทุกสัมผัส M3 รุ่นนี้ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดของปี และทั้งหมดนี้คือรายละเอียดของ 2026 BMW M3 รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย BMW ที่เราได้นำมาอัปเดตให้กับคุณในวันนี้ หากคุณชื่นชอบข้อมูลแนวนี้และไม่อยากพลาดข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่องคาอัปเดตของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมครับ